สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีเคสเร่งด่วน อันนี้คือรถตัวเองเลยนะฮะ ปัญหาคือว่า กดรีโมทแล้ว รถ รถไม่ล็อกเลยนะฮะ กดแล้วเห็นไหมไฟก็ติดนะ ไฟตรงรีโมทเนี่ยติด แต่รถก็ไม่ล็อกไม่ปลดล็อกเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กดแล้วรถไม่ล็อกเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้นะฮะ เราใช้กุญแจของเราเนี่ยสามารถที่จะล็อกรถได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่มีที่เสียบกุญแจนะ นี่อย่างรุ่นนี้ใช่ไหมครับ กด ล็อกเพื่อ ให้เซ็นทรัลล็อกทำงาน ไม่ใช่กดนะครับ หมุน นี่เพื่อให้เซ็นทรัลล็อกทำงานนะฮะ ถ้ามีรูแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะล็อกรถ หรือว่าปลดปลดล็อกรถได้นะครับ ตัวเซ็นทรัลล็อกมันจะทำงานนะ อันนี้เปิดอยู่นะครับ เปิดแล้วก็ปิดนะฮะ ปิดแล้วทีเนี้ยผมจะล็อกนะครับ ล็อกแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่ เหมือนเดิมนะครับ ล็อกไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เสียบกุญแจเข้าไป แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แก๊กเดียว แล้วก็ถอดออก แล้วก็เช็คนะครับ เช็คดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถท่านใดที่ เซ็นทรัลล็อกมันยังทำงานปกตินะครับ เซ็นทรัลล็อกหมายถึง เวลาที่เราล็อกฝั่งคนขับนะครับ ประตูทั้งสี่บานมันจะล็อกนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันล็อกหมดเลยนะฮะ เนี่ย ล็อกหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ตอนกลางคืนนะครับ ผมถ่าย ปลดล็อก ก็ไม่ทำงานนะครับ ปลดล็อกแบบนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ เปิดได้นะครับ ฝั่งนี้ เปิดได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เปิดได้เช่นกันนะครับ ฝั่ง ผู้โดยสารข้างคนขับ ก็เปิดได้เช่นกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเซ็นทรัลล็อก ทำงานปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ท่านใดที่กดรีโมทไม่ได้ใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ กรณีที่ถ้าเกิดว่าท่าน ล็อกจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ล็อกฝั่ง ฝั่งคนขับนะ อันนี้คือฝั่งคนขับ หากท่านล็อกนะครับ ปึ๊บ เปิดดู อย่าเพิ่งมั่นใจนะครับว่าประตูอีกสามบานของท่านจะล็อกนะครับ ต้องเดินก่อน เดินเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันล็อกหรือเปล่านะครับ ประตูทั้งสี่บานเลยนะ เราต้องเช็คก่อน เช็คให้มันเรียบร้อยก่อนที่ เราจะไปนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการล็อกรถในกรณีที่ รีโมทมันไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ด้วยสาเหตุอะไร อันนี้ เรายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราต้องลองแกะดูนะครับ นี่เห็นไหม ไฟมันมีไฟนะ นี่รีโมทมันก็มีไฟนะครับ ไปดูไฟสถานะของล็อกนะครับ เห็นไหมล็อกมันก็กระพริบนะครับ นี่มันกระพริบเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะรีโมทลองเปลี่ยนถ่านดูนะฮะ ว่า เนี่ย เรากดอย่างเงี้ยมีไฟใช่ไหม แต่ทำไมมันไม่ล็อกนะครับ มันเป็นคนมีคนแจมสัญญาณเรารบกวนสัญญาณเราอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ หรือเพราะว่ารีโมทของรถยนต์ของเราเนี่ยมันมีปัญหาซะเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราจะลองเปลี่ยนถ่านดูนะฮะ รีโมทของ Toyota รุ่นนี้นะครับ Toyota Altis รุ่นนี้จะใช้ ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ หาซื้อ ตามเซเว่นได้นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นมี หาซื้อได้หรือว่าท่านจะซื้อมาสำรอง ติดในกระเป๋าได้นะครับ แต่นานๆทีมันจะหมดนะครับ มันไม่ได้หมดง่ายขนาดนั้นนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปลองเช็คถ่านดูนะครับ อ่าปลดล็อกก่อนนะครับปึ๊บ อ่าปลดล็อกออกมา อ่านี่ก็คือเป็นรีโมทนะครับรีโมทของรถยนต์คันนี้นะครับ วิธีการแกะก็แกะออกได้เลยนะครับเนี่ยแกะออกได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับ กรอบของรีโมทที่ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับอันนี้เป็นกรอบที่ผมซื้อมาเปลี่ยนเองนะไม่ใช่กรอบของแท้โตโยต้านะครับ อันนี้คือผมแกะออกมาแล้วนะฮะจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูชุด นี่ชุดรีโมทมีแค่นี้นะครับอันนี้คือเป็นชุด อ่าชุดรีโมทนะครับสัญญาณพวกแผงวงจร แล้วก็มี ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์ immo นะ ตัวเนี้ยเรียกว่าตัว immo ตัวชิปนะครับ ชิป ชิป immo นะครับ ขาดตัวนี้ไปไม่ได้นะ ห้ามหายนะ เวลาท่านที่แกะออกนะครับ อันนี้อาจจะถ้าเกิดว่ามันไม่ติดกาวเนี่ยมันจะหลุดนะฮะ เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเนี้ยหายเนี่ยคือปัญหาใหญ่ ผมบอกเลยว่าปัญหาใหญ่เลย เพราะว่าเราสตาร์ทรถติดแล้วมันแป๊บเดียวมันก็ดับนะครับ มันจะใช้งานรถยนต์ของเราไม่ได้นะฮะ เราจะใช้รถยนต์ไม่ได้ เราต้องเข้าศูนย์บริการเพื่อที่จะไปเอาเลขตัวถังของรถยนต์ของเราไปเทียบนะครับ ไปเทียบที่ศูนย์บริการ แล้วก็เอากุญแจตัวใหม่นะครับ แพงซะด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเข้าศูนย์บริการนะฮะ ส่วนถ่านนะครับ ที่ผมบอกนะ ใช้ Panasonic ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในเซเว่นในกี่บาท อันนี้ซื้อมาติดกระเป๋าไว้ก็ได้นะ หรือว่าติดรถไว้ก็ได้นะครับ กรณีฉุกเฉินเราได้ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้ดูวันหมดอายุด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อมาไม่กี่วันก็หมดอายุนะครับ นี่ดูวันหมดอายุด้วยนะครับ มันจะใช้ได้ประมาณ ห้า ปีนะ วันที่ผลิตเนี่ย ปี อ่า เดือน ศูนย์สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ควรใช้ก่อน ศูนย์สาม สองศูนย์สามศูนย์ นะครับ ใช้ได้ ห้า ปี ประมาณนี้นะฮะ ใช้ตัวนี้เลย Panasonic ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้แกะง่ายๆนะครับ แกะตัวนี้ ถ่านตัวนี้ขึ้นมาเลย นี่ประมาณนี้ แกะออกมา มาดูสภาพถ่านเก่านะครับ ถ่านเก่านะครับ อันนี้ Panasonic ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ สามโวลต์นะครับ ถ่าน สามโวลต์ Make in Indonesia นะฮะ Make in Indonesia ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นถ่านตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวลองแกะเปลี่ยนเลยนะฮะมาผมได้ขาตั้งกล้องแล้วท่านผู้ชม เมื่อกี้หาขาตั้งกล้องมันไม่สะดวกเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะ เป็นถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก ตัวใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่แล้ว อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะประกอบละ วิธีการใส่ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย นี่เอาตัวหนังสือออกมานะฮะ นี่มันจะมีล็อกอยู่เห็นไหมนี่มันจะมีล็อกเขี้ยวอยู่ กดเข้าไป นี่กดเข้าไปแค่นี้ง่ายๆนะฮะ เวลาที่ใส่เนี่ย ก็ดูดีๆนะครับ ตรงนี้ด้านกว้าง ตรงนี้ด้านแคบนะครับ เอาเกี่ยว แล้วก็กดเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาใส่กรอบ ตัวนี้จะเป็นตัวกรอบนะฮะ กรอบสำหรับท่านใดที่จะซื้อมาเปลี่ยนเป็นกุญแจพับของ Toyota ก็ไปหาซื้อได้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปร้านราคาค่อนข้างแพงนะครับ เวลาที่เอาใส่นะฮะ ตรงนี้เป็นปุ่มกดใช่ไหม ปุ่มกดมันอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้คือปุ่มกด เราก็ต้องเอาออกมาแบบนี้นะฮะ วางแบบนี้ เพราะว่าเราจะได้เอาตัวนี้ประกบเข้าไปนะครับ ประกบเข้าไปแบบนี้ นี่ กดเข้าไป กดปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ได้แล้วประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็พับได้นะครับ กุญแจ ไป เดี๋ยวเราไปเทสกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนถ่านแล้วนะฮะ มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเทสกัน หลังจากที่เราเปลี่ยนถ่านกุญแจแล้วใช่ไหมครับ ไม่ติดเลยนะฮะ กดไม่ติดเลย เนี่ยเห็นไหมไฟขึ้น ไม่ติดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาเช็คดูว่าเราต้องเช็คจุดไหนบ้าง กรณีที่กดเนี้ยเปลี่ยนถ่านแล้วกดก็ไม่ติดนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะเช็คจุดไหนบ้าง ก่อนอื่นนะครับ รถเก๋งเนี่ย เช็คกระโปรงท้าย ฝากระโปรงท้ายก่อนก่อนเลยนะฮะ มันจะเกิดกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าเราปิดไม่สนิทนะครับ มันก็จะล็อกรถไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์นะ กรณีถ้าเกิดว่าเราปิดแล้วมันไม่สนิทนะครับ ทีนี้เราก็ไปเช็คหน้าปัดด้วย เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดฝาท้าย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่า เราเปิดฝาท้ายนะครับ เห็นไหมครับว่า ฝาท้ายมันจะติด อ่า เดี๋ยวพาเข้ามาดูนะครับ นี่ฝาท้ายมันจะเปิดนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะฮะ ล็อกยังไงก็ล็อกไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ล็อกยังไงก็ล็อกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าประตูด้านใดด้านหนึ่งเราเปิดออกนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันนะ นี่มันจะกระพริบนะครับ ว่ามีการเปิดประตูด้วย ถ้าแบบนี้ก็ล็อกไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปปิดฝาท้ายดู แล้วก็มาล็อกดูนะครับ ว่ามันจะกดล็อกได้หรือเปล่านะฮะ ลองปิดแรงๆเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ รถบางรุ่นนะครับ เช็คยันฝากระโปรงหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คฝากระโปรงหน้ากัน เผื่อมัน มันมีปัญหานะครับ เซ็นเซอร์มันมีปัญหา มันอาจจะมีปัญหาก็ได้ ถ้าเกิดว่าฝากระโปรงปิดไม่สนิทนะครับ มันก็จะ ล็อกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไป เราหาทุกทางเลยแหละนะฮะ เดี๋ยวผมลองเปิดแล้วก็ ปิดใหม่นะครับ เปิดฝากระโปรงก่อนนะ ลองปิดแรงๆดูนะครับ รถบางรุ่นนะครับ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ เราต้องปิดแรงๆเลย โอเค ล็อกดู ไม่ติดนะครับ ไม่ติดเลยนะฮะ ไม่ติดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเช็คโค้ดดูนะครับ ผมมี โอ บี ดี ทู นะครับ สามารถที่จะเช็คโค้ดได้นะครับ ลองเช็คโค้ดดูเผื่อมันขึ้นโค้ดนะครับ มา เดี๋ยวเราจะลองเสียบ โอ บี ดี ทู ดูนะครับ เสียบเข้ามา ถือว่าไม่มีโค้ด error นะครับ งานเข้าแล้วท่านผู้ชม มันติดติดดับดับเมื่อกี้กดล็อกแล้วมันล็อก กุญแจน่าจะชื้นหรือว่า สัญญาณรีโมทโค้ดมันมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมต้องรีเซ็ตใหม่ แต่ว่าตอนนี้ผมกดล็อกแล้วมันล็อก ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดเนี่ยมันร้องแน่นอนนะครับ สัญญาณการขโมยเนี่ยมันจะร้องแน่นอน ทีนี้ร้องแล้วเราต้องไปสตาร์ทรถนะ มันถึงจะหยุดร้อง อ่าโอเค เดี๋ยวผมลองเลย เป็นยังไงบ้างครับ เราต้องสตาร์ทรถนะ มันถึงจะหยุดร้อง อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามันเกิดกรณีที่เรากดล็อกแล้วมันปลดไม่ได้ เราใช้กุญแจไขเลยนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทรถเดี๋ยวสัญญาณกันขโมยมันจะหยุดร้องเอง แล้วก็ไปหาซื้อถ่านนะ ถ้าเกิดว่าถ่านของท่านใดหมดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีเซ็ตกุญแจนะครับ สัญญาณกุญแจ มันน่าจะมีปัญหานะฮะ หลังจากที่เราลองทุกวิธีแล้วนะฮะ เหลือวิธีสุดท้ายก็คือเดี๋ยวเราจะมาจูนรหัสกุญแจใหม่นะครับ จูนกุญแจกับตัวอิมโมของรถใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราทำตามวิธีนี้เลยนะฮะ ให้ปิดประตูทุกบานนะครับ เปิดเฉพาะฝั่งคนขับไว้นะฮะ ก็คือเปิดเฉพาะฝั่งนี้ไว้นะครับ และทีเนี้ยใช้กุญแจนะครับ เสียบเข้าเบ้ากุญแจเนี่ยรูกุญแจ เสียบเข้าไปแล้วก็ดึงออกทำสองรอบนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ดึงออก เสียบเข้าไป แล้วก็ดึงออกนะครับ และทีเนี้ยเดี๋ยวเราปิดประตูแล้วก็เปิดทำสองรอบนะครับ ปิดประตู แล้วก็เปิด แล้วก็ปิดประตู แล้วก็เปิดนะครับ จากนั้นนะครับ เสียบกุญแจเข้าเบ้ากุญแจแล้วก็ดึงออกหนึ่งรอบนะครับ เสียบเข้าไปนะฮะ แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วปิดประตูนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ทำสองรอบนะครับ จากนั้นเสียบกุญแจรถนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปนะฮะ แล้วก็ปิดประตูนะครับ แล้วก็บิดไปที่ on นะครับ ตรงนี้นะ นี่บิดไปที่ on แล้วก็บิดกลับมาที่ off นะครับ แล้วก็ดึงกุญแจออกนะครับ ได้ยินไหมครับ เมื่อกี้นะครับ มันจะมีเสียงตอบรับจากเซ็นทรัลล็อกในการล็อก มันจะล็อกตัวของมันเองนะครับหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงกึกกึก เมื่อกี้ผมกดถ่ายไม่ทันนะครับ จากนั้นนะครับ นำรีโมทเนี่ยที่ต้องการจูนเข้านะครับ มากดปุ่มใหม่นะฮะ กดปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกพร้อมกันนะครับ แล้วก็ปล่อยนะฮะ กดพร้อมกันใช่ไหมครับ ทีนี้แล้วก็ปล่อยนิ้วทั้งสองปุ่มนะครับ แล้วก็กดปุ่มปลดล็อกบนรีโมทสองครั้งนะครับ กดนี้นะสองครั้ง อ่ากดสองครั้งนะครับ เซ็นทรัลล็อกมันก็จะทำงานนะครับ นี่เห็นไหมได้ยินไหมมันทำงานเมื่อกี้นะครับ มันเป็นการจูนนะฮะจูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าผลจากที่ เราทำเมื่อกี้นะครับ มันได้ผลหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมออกจากรถก่อนนะ เดี๋ยว ไฟเอาไว้ก่อนก็ได้นะฮะ บิดเข้าไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับ กดติดแล้วนะฮะเมื่อกี้ นี่นะเดี๋ยวผมปิดไฟในรถก่อนนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะล็อกรถนะครับ ล็อกละเห็นไหม สัญญาณมันหลุดนะครับ ปลดล็อก เรียบร้อยนะครับ ง่ายไหม ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวส่วนวิธีการจูนเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ ใน description ไว้ให้นะครับว่าเราต้องกด แบบไหนกดวิธีไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Altis Camry หรือว่า Toyota Vios นะครับที่เป็นกุญแจแบบ แบบนี้นะเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นไอ้สามเหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วก็ มีดอกกุญแจออกมาแบบนี้ ถ้าเวอร์ชันนี้ใช้ได้นะครับ ใช้วิธีการนี้ได้นะเห็นไหมมัน auto lock ตัวเองนะฮะเพราะว่าเราไม่มีการ เปิดประตูนะครับเมื่อเรา กดปลดล็อกแล้วนะฮะเราก็ต้องมีการเปิดประตู อ่ะประมาณนี้นะฮะ นี่เห็นไหม แล้วก็เปิดประตูได้เลย สตาร์ทรถ ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นไงฮะ โค้ดก็ไม่ขึ้นนะครับเนี่ยใช้งานได้ปกตินะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดับเครื่อง ออกจากรถนะฮะ แล้วก็ล็อกรถนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ผมก็ถ่ายให้ดูหลายๆเคสหลายๆมุมนะเวลาที่ มันมีปัญหาเราต้องเราจะได้จัดการได้นะครับ ปกติแล้วนะฮะเราต้องจูนใหม่นะครับบางทีกุญแจมันก็ โค้ดมันก็หลุดสัญญาณก็หลุดนะครับมันก็ เป็นหลายๆเคสนะ อันนี้ก็มา แบ่งปันกันนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ถ่ายสะดึกเลยอันนี้มันเป็นปัญหาที่แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะที่ ผมได้เจอมานะครับที่คุณใหม่เขาเจอมาแล้วก็ ผมก็มาแก้ปัญหาให้เขานะครับ มันก็เป็นแบบเรียวๆแบบนี้นะฮะไม่ต้องอะไรมากเอาแบบสถานการณ์จริงไม่ต้องเมคไม่ต้อง อะไรมากมายนะฮะเราก็เช็คตามสถานการณ์ที่มันจะมีขั้นตอนนะครับว่าเราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับสรุปว่าถ่านไม่หมดนะครับอันนี้ถ่านไม่หมดนะแต่ว่าสัญญาณรีโมทเนี่ยมันมีปัญหานะครับเราก็ต้องมีการจูนใหม่นะนอกจากว่า ตัว รีโมทเนี่ยเวลาที่เรากดเนี่ยมันไม่มีไฟแสดงว่าถ่านหมดหรือไม่ก็รีโมทมีปัญหานะครับหรือว่าตัวกล่องอิมโมของรถยนต์ของเราเนี่ยมันมีปัญหามันเกิดความชื้นหรือว่าน้ำท่วมมาอันนี้มันจะมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจูนแล้วหายก็แสดงว่าสัญญาณมีปัญหานะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ติดปัญหายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เดี๋ยววิธีการจูนรีโมทเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใน description ด้วยนะครับก็เอาไป ลองกันดูนะครับถ้าเกิดว่ารถท่านใดที่มีปัญหาแบบนี้เคสแบบนี้นะครับก็ไล่แก้ไขแบบที่ผมพาทำได้นะฮะโอเคเอาไว้ประมาณนี้ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ